ครับสวัสดีครับผมเนียบบ้านเกษตรฟาร์มนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวระบบน้ำนะครับโซลาร์เซลล์นะครับพอดีเราช่างของเราได้เดินท่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แปลงนี้อยู่ประมาณ3 ไร่ 3 ไร่ได้ไหม ประมาณ 3 ไร่เนาะ ถ้าใครไปเป็นแนวทางนะครับอันนี้ท่อเมนเราเดินเป็นท่อขนาด 3 นิ้วนะครับอันนี้ 3 นิ้ว แล้วก็ท่อย่อยนะครับที่เห็นอยู่นี้เป็นท่อขนาด 2 นิ้วนะครับ ออก นะฮะเป็นสปริงเกอร์นะครับ เป็นท่อสปริงเกอร์นะครับ ที่ออกมาหัวสปริงเกอร์นี้เป็น4 หุนนะครับ เราใช้สปริงเกอร์ตัวนี้นะครับ สปริงเกอร์กี่ตัว16ป่ะ
แถวละ13ตัว
แถวละ13ตัวระยะอยู่ที่5 เมตร5 เมตรนะครับ โอเคครับ นะครับเดี๋ยวผมจะให้ช่างเปิดสวิตช์นะครับ ตรงนี้เราใช้โซลาร์เซลล์นะครับ จำนวน4แผงนะครับ ขับปั๊มนะครับโซลาร์เซลล์ ที่นี่ไม่มีไฟนะครับ ไม่มีไฟฟ้าเลยนะฮะ ก็ เดี๋ยวจะมา test ให้ดู กล้องอาจจะสั่นนิดหน่อยนะครับพอดีถือแล้วถ่ายเลยโอเคครับช่างลองเปิดนะฮะ เปิดสวิตช์นะครับ ปั๊มทำงานแล้วนะครับปั๊มนะครับ จะตั้งอยู่ ตรงนั้นนะฮะส่วนหนึ่งเราใส่แท้งนะครับ แล้วก็ถ้าจะเห็นบ่ออยู่ข้างหลังนะครับ เป็นบ่อหลวงขนาดใหญ่นะครับดูดจากบ่อขึ้นมานะครับ แล้วก็ส่งนะครับ มา ออกที่สปริงเกอร์นะครับ ก็ตรงนี้เป็นสปริงเกอร์ถ้ารวมกันแล้วก็จะประมาณ26ตัวนะครับ แต่เท่าที่ test นะครับสปริงเกอร์ เราสามารถใช้ได้ถึงประมาณ30ตัวนะครับในระยะทาง เส้นย่อยอยู่ประมาณ60เมตร นะฮะเมื่อกี้เราได้ทดสอบไปแล้ว นะครับ ก็ นะฮะวันนี้ก็มารีวิวให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับตำบลน้ำตาลอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ก็เกษตรกรสามารถเข้ามาเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปลูกพืชในเรื่องของระบบน้ำ ระบบโรงเรือน IoT ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะปลูกมะเขือเทศนะฮะวันนี้เรามาเดินระบบน้ำด้วยก็จะมานะครับ ถ่ายให้ชมถ่ายให้ดูกันนะครับ นี่นะฮะตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3:30นะครับโดยประมาณนะครับ บ่าย 3:30ก็ยังสามารถทำงานได้นะครับ เนี่ยนะฮะ ท่านใดสนใจนะครับที่จะ ให้เราไปติดตั้งระบบน้ำนะครับ โซลาร์เซลล์นะครับพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าเลยนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับที่บริษัทบ้านเกษตรฟาร์มนะครับเรามีเรื่องท่อ เรื่องอุปกรณ์ครบครันทั้งหมดนะครับสามารถติดตั้งได้แล้วก็พูดคุย นะครับว่างบประมาณเท่าไหร่หน้างานประมาณเท่าไหร่ให้เราไปดูได้นะครับ โอเคครับก็ ผลงานนะครับในการติดตั้งก็ทำมาแล้วรวม300กว่าไร่นะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งประมาณ3ไร่นะครับที่เรามาติดตั้งให้นะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับ กับ ระบบน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นปั๊มจรวดนะฮะ เนี่ยนะฮะ บ่าย 3:30น้ำก็ยังแรงอยู่นะครับ ค่าเวลาในการใช้จะอยู่ประมาณนะครับตั้งแต่ 10 โมงถึงบ่าย 2น้ำจะแรงที่สุดแต่ก็แล้วแต่สภาพอากาศนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนก็จะมีเมฆมากหน่อยนะครับ ก็จะทำให้ปริมาณน้ำที่ได้ในต่อวันอาจจะน้อยลง แต่ก็ ยังเพียงพอนะครับ พื้นที่ตรงนี้แต่เดิมนะครับเขาปลูกข้าวโพดนะฮะพริกมะเขือไปสู่เรียนรู้นะครับก็เดี๋ยวจะเตรียมที่จะลงใหม่เห็นเอาก้าเตรียมที่จะมาลงแล้ว ก็พอดีให้เราทำระบบน้ำใหม่แต่เดิมใช้เป็นระบบน้ำหยดที่เขาเคยทำไว้นะครับ สปริงเกอร์มินิสปริงเกอร์อะไรพวกนี้ซึ่งมันไม่ตอบโจทย์นะครับก็มาเดินด้วยระบบ สปริงเกอร์ตัวใหญ่นะครับ ส่วนเรื่องหญ้าเรื่องอะไรถ้าท่านมองดูแล้วพอดีที่นี่เห็นมีเครื่องไดหญ้านะครับรถไดหญ้าสามารถไดหญ้าได้ก็จบปัญหาเรื่องหญ้าไป นะครับโอเคครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมเนี่ยบ้านเกษตรฟาร์มนะครับวันนี้มารีวิวให้ท่านได้ชมนะครับ แล้วก็เป็นแนวทางเผื่อใครจะทำเองหรือมาปรึกษาหรือให้เราติดตั้งนะครับเรามีช่างชำนาญงานนะครับ โอเคครับก็ปิด สวิตช์ได้เลยครับ เนี่ยนะครับ โอเคครับลาไปก่อนครับผมเนี่ยบ้านเกษตรฟาร์มสวัสดีครับ